ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
เมืองโอ่งที่โปร่งใส อันนั้นเป็นสอเสือที่สำคัญที่สุดในการที่เขาจะไปเป็นนายกอบจ.ต้องทำงานอย่างโปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน พี่น้องก็อาจจะถามบอกว่าทำไมพรรคประชาชนป้ายน้อยจังทำไมป้ายคุณชัยรัตน์ที่มีคู่กับผมน้อยจังต้องขออภัยพี่น้องเพราะเราเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีเงินเป็นถุงเป็นถัง และเราไม่เคยคิดที่จะรับเงินจากนายทุนที่ไหน เพราะถ้าเรารับเงินจากเขาก็หมายความว่าในอนาคตเราไม่มีอิสระในการทำงานและเขาจะมีส่วนในการที่จะทำให้เราตัดสินใจโดยที่เป็นตัวของตัวเราเองไม่ได้ในที่สุด ไม่มีเงินไม่มีทองมาแจก ขอแลกด้วยการทำงานได้ไหมครับพี่น้องครับ ไหนๆมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ก็ต้องมีบันไดขั้นที่3ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ราชบุรีที่ไหนมาก่อน บันไดขั้นที่3คือพี่น้องประชาชนช่วยเป็นตาสับปะรดให้กับพวกเราพรรคประชาชนครับ นอกจากจะตามเพื่อนกลับนอกจากจะเปลี่ยนใจคนที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลคราวที่แล้วพี่น้องประชาชนถ้าเชื่อในแนวทางการทำงานการเมืองแบบของพวกเราพี่น้องประชาชนเป็นตาสับปะรดให้พวกเราครับ แต่ถ้าเกิดมีใครเอาเงินเอาอะไรมาให้ไม่เป็นไรพี่น้องเป็นตาสับปะรดให้กับพรรคประชาชนได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะอย่างนั้นการบริสุทธิ์การเลือกตั้งคราวนี้จึงจะบริสุทธิ์ยุติธรรมและเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นที่ผมมั่นใจแต่ไม่ประมาทไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณชัยรัตน์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนแต่ขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคนว่าท่านจะตามเพื่อนตามพ่อตามแม่ตามพี่ตามน้องตามญาติกลับมาที่ราชบุรีได้มากน้อยเพียงใด มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วก็คุณแล้วก็คุณข้างหลังว่าจะช่วยกันเปลี่ยนใจคนที่ยังไม่มั่นใจในพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วได้อย่างไรบอกเขาได้ไหมว่าคุณชัยรัตน์แตกต่างจากคนอื่นด้วยนโยบายที่อยู่ในแผนพับที่ท่านถืออยู่มีนโยบายอยู่ชัด พี่ไปหาเพื่อนบ้านฝั่งซ้ายไปหาเพื่อนบ้านฝั่งขวาไปหาคนต่างกันข้ามบอกเขาเฮ้ยวันที่1 กันยาไปเลือกตั้งด้วยกันไหมถ้ายังไม่มีใครในใจลองดูเบอร์1นโยบายเป็นอย่างนี้ทั้งเศรษฐกิจสังคมสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมมีครบสิทธิชาติพันธุ์มีครบ และสุดท้ายพี่น้องเอาให้สมกับจังหวัดราชบุรีสับปะรดบ้านคาอันมีชื่อเสียงพี่น้องเป็นตาสับปะรดให้กับพวกเราพรรคประชาชน ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าบันได3ขั้นนี้เกิดขึ้นได้พวกเราชนะแน่นอนและนายกคนต่อไปชื่อคุณชัยรัตน์แน่นอนครับพี่น้องครับ อนาคตของพี่น้องชาวราชบุรีอนาคตของพี่น้องชาวตลาดน้ำดำเนินสะดวกขึ้นอยู่กับทุกท่านทุกคน ขอให้ท่านเชื่อในตัวของท่านเองเหมือนการเลือกตั้งเมื่อปี 66 ที่ผ่านมาว่าเราเข้าคูหาแล้วยังจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่ายอมอย่าเบื่อการเมืองเป็นเด็ดขาดเพราะการเลือกตั้งคูหาคือสิทธิของพี่น้องประชาชนทุกคนขอทุกคนจงอย่านอนหลับทับสิทธิ์แล้ว1 กันยาเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์หนึ่งไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
อีกสักครู่จะปิดรับคิวแล้วนะคะ ต่อแถวด้านหลังนะคะไม่ต่อด้านหน้านะคะ เดี๋ยวต้องตัดแถวแล้วนะคะ อีกสักครู่นะคะประมาณ20 นาทีเดี๋ยวจะตัดแถวแล้วนะคะมีเวลาสั้นมากจริงนะคะขออภัยนะคะทุกท่านเดี๋ยวพี่ทีมจะตกเครื่องนะคะขออภัยจริงๆนะคะทุกท่าน